ไปเลยเข้าเซเว่นได้เลยเน่เน่ ไปเลยค่ะ เอาอะไรเอ่ย ซื้อแต่ขนมอ่ะ เด็กกินได้เปล่า
ตีบ้วนนี้ หนูตาตีบ้วนนี้
นี่เหรอ
เอาน้ำจุ่ม
น้ำส้มเอาอันไหนคะ
อันนี้
โอ้ยเอามาเอามาขวดนึง
มาตัวนี้
แล้วหนูจะเอานมด้วยเปล่า
เอา
เอานมได้ไหมคะ
ไม่เอา
เอาพอยัง หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งไปหยิบมาอีกอันหนึ่ง นี่ไง เอามาอีกอันหนึ่ง เอาเน่เน่เอาตังค์มาเปล่า
หนูเต้นหน่อย
ให้หมาม่าเหรอ
ตาหมาม่าจ้ะ
ให้หมาม่าแกะหมาม่าให้หมาม่ากิน เอาไปกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวไปกินที่บ้านนะ